ช่วงแอบแทงข้างหลัง
แล้วเมียป๋าอยู่ไหนตอนเนี้ยเห็นบอกทะเลาะกัน
มันไม่ทะเลาะอะไรมันก็ไปไปมาเนี่ย
ลูกๆเคยประสานให้พ่อแม่คืนดีกันไหม
ก็พยายามทุกทาง
แย่แย่แย่กัน
ทะเลาะกันทำไมดีกว่าอยู่
เขาไม่ได้ทะเลาะเขาไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้เกี่ยวทะเลาะอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็อยากจะให้เขาลองดูว่าเออเอาไงก็แน่ตอนที่เราอยู่กันมันเหมือนก็อยากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะอ่ะลองดูอยากลองคิดอะไรลองทำดูบ้างไงเท่านั้นเอง
เอาสรุปวันนี้พี่จุ๋มมาเลยดีกว่าขอต้อนรับพี่จุ๋มฮะ
สวัสดีครับ
เมียคอยมาคุม
ได้ไหม
เมียคอยมาคุม
ตลก
เราเนี่ย ตลกเราเนี่ย
ตลกไง
ตลกตลก
พูดกับใครก็ไม่เยินคอย
สวัสดีครับ
บอกครอบครัวตลก
ครอบครัวตลก
อืมเห็นไหมเขาบอกเป็นครอบเป็นครอบครัวอยู่
ไหนพี่จุ๋มห่างกันได้กี่เดือนเนี่ย
แปดเดือน
แปดเดือน
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
ตั้งใจตั้งใจไว้สองปี
คิดถึงไหม
คิดถึงเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะอยู่คนเดียวหรือว่าเราจะกลับไปหาเขาดี คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
อย่าน้ำเน่า
อย่าน้ำเน่าเห็นไหมล่ะ
แต่พี่จุ๋มรักรักป่าเนาะ
ก็
ทำไมอ่ะโอ๊ยไม่วันนั้น
ไม่ใช่คือมันพูดร่างๆกูทุเรศมากๆ
ทำไมอาย
มึงจะ
ป่า
แตก
ไม่ใช่
อาย
นี่
ลูกผู้ชายไงแมนไงแบบฟังอะไรไม่ได้
นี่เราเป็นผู้หญิง
เอาตรงที่ว่าเราอายุปูนนี้เราคือคอยดูแลลูกหลานแล้วเราเพื่อนกันแล้ว เราไม่ใช่
เป็นเพื่อนเราว่าไงเพื่อน
มึงจะมาพูดอะไรไม่ใช่มันดูมันทุเรศอ่ะไม่ใช่
ทุเรศ
ฝรั่งเขายังอยู่ด้วยกันเนาะผัวเมีย
พี่จุ๋มตอนนั้นเขาน้อยใจพี่จุ๋มว่าเปิดร้านก็ไม่เคยไปช่วยไม่เคยสนใจเขาอะไรก็ไม่สนใจเขา
เอาเป็นว่า
ไม่ได้ไม่ได้มันน้อยใจอย่างนั้นหรอกพูดถึงว่าการทำมาหากินของเราอะทุกอย่างมันต้องต้องช่วยกันมันต้องดูแลไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแต่เมื่อไม่เออไม่ดูแลถึงเมื่อเมื่อเมื่อไม่ดูแลไม่สนใจตรงนี้กูก็อยากจะรู้ว่ามึงอยากจะไปทำอะไรนะแค่นั้นเองอ่าไปลองดูสิ
แต่เขาก็อาจจะคิดว่าเอ้ยดูแลก็ไม่ประสบความสำเร็จเก็บเงินก่อนไหม
เหตุผลเนาะ
งี้ไง
ทุกคนจะมีเหตุผลส่วนตัวแต่บางทีอาจจะว่าเหตุผลของเรามันอาจจะ มันมันไม่ถูกหรือของป๋าถูกบ้างเราไม่ถูกบ้างมันก็สลับกันไปมาไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะก็เลยคิดว่าเราอาจจะผิดตอนนั้นที่ว่าทำไมเราอยู่มาได้ตั้งสามสิบกว่าปีแล้วพอมาวันหนึ่งอ่ะเราแบบว่าไม่ไหวอ่ะเหมือนเราล้าเงี้ยเราก็เลยแบบ ไล่เราไปอยู่กับพ่อกับแม่มึงเงี้ยเออไล่บ่อยๆเออไหนก็ลองไปดูดิ ก็ไป ไปอยู่กับพ่อกับแม่ตามใจเขาเขาบอกลองแยกกันอยู่เผื่อว่ามันจะมีอะไรดีขึ้น แต่เราก็ลองแยกแล้วแปดเดือนเราไม่เห็นมีอะไรเราจะดีขึ้น
แต่ป๋าดีขึ้นไหม
ป๋าดีดีหน่อยนึง
อะไร
ป๋าดีขึ้นมาแยกกันอยู่
ไปเนี่ยป๋าดีว่ะ มันกลับมานี่กูจะเสียงแล้วกูยังไงนะ
ไม่
จะเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย
กิ๊กก็กระจายหมดเลยอะ
แล้วพี่จุ๋มคิดว่าปอบเปี๊ยะนี่มันจะ work ไหมเนี่ย
ปอบเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
ปอบเปี๊ยะแล้วอะทำไมอะ
เออ แต่จะบอกว่าป๋าทำอะไรหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันคนแบบให้การต้อนรับ ที่เนี้ยตลอดตลอดแต่ว่าถามว่ามันจะอยู่ไปได้ยาวขนาดไหน อันอย่างหมูกระทะนี่ต้นทุนมันสูงนะใช่ไหมมันสูงแล้วแล้วเราใส่ปากเราไม่ถึงแต่อันนี้เราว่ามันน่าจะ
น่าจะไปได้
ใช่ใช่แล้วเป็นอะไรที่คนแบบกินได้ตลอดอ่ะ แล้วของเราไม่ไม่ใส่สารกันบูดอะไรแบบนี้คนก็ปลอดภัย แต่จะไม่ปลอดภัยตอนที่เวลาเราเราปล่อยให้เขาไปขายอ่ะเขาไปขายแพงกว่าเราขายสิบห้าเขาไปขายห้าสิบแต่เราก็แล้วแต่เขาไม่ว่าไม่ว่าอะไร
แล้วขายสิบห้าเขามารับไปขายห้าสิบเลยเหรอ
เราไม่รู้
มีมีมีได้ข่าวนะ
แต่ว่าเรา
เราก็ไม่รู้เราก็
แต่เขาก็คงไปเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
อาจจะเขาทำรูปแบบสวยงามขึ้นอะไรเงี้ยหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ก็ใช่ไงมันก็
เป็นลูกใหญ่มากนะ
เราเราเราทุกทุกลูกที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ย ใช้ คนไม่ใช่ใช้เครื่องนะ คนปั้นทุกทุกลูกเลยช่วยกันปั้นทีละลูก
จะมีปั้นแป้งอ่ะใช้เครื่องไม่ไหวน
อกจากนั้นไส้ปั้นไส้เสร็จแล้วไข่เค็มใส่กวนก็สามสิบชั่วโมงแล้วเฉพาะไส้อ่ะแล้วก็ปั้นเนี่ยทีละลูกละลูกละลูกอ่ะใช้คนแบบก็ต้องจ้างเขาเนาะ
แล้วไม่กลับไปอยู่กับพ่อแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวไปไหนไล่ไปไหน
พี่จุ๋มป๋าเคยสวีทบ้างไหม
มีแต่เราคอยจะสวีทกับเขาอ่ะแต่เขารำคาญ
เขาให้อะไรเราบ้างไหม
ฮะ
เขาเคยให้
ไปหลายอย่าง
ให้เรา
ให้ไปหลายครั้ง
ให้ไปหลายครั้งบอกให้หลายครั้งให้อะไรบ้าง
ให้อะไร
มีไหมบอกว่าอย่างของเซอร์ไพรส์แบบอะไร
ของขวัญ
ของขวัญอะไรให้บ้างไหม
ป๋าเนี่ยแกมีครอบครัวมาหลายครอบครัวแกจะมาทำกับเราแบบนี้มันไม่ใช่ลูกๆมองจะไม่ดีเนาะแล้วก็กระทำปกติเนี่ยอยู่ก็อยู่กันปกติ
ทำไมพี่จุ๋มมาแล้วป๋าเงียบเลยอ่ะ
อะไรอ่ะเขาจะฟังมันเล่ามันพูดอะไร
ฟังมันเล่า
ระวังมากของเขาอยู่
เออแล้วป๋าไม่อยากคิดจะแบบโอ๊ยเซอร์ไพรส์หวีดหวานแหววอะไรกับเมียบ้างเหรอ
โอ้ยฉันเป็นความคิดอย่างเงี้ยแกไม่น่าถามเรื่องพวกนี้หรอก มันไม่ใช่เลยอ่ะ
เขาก็เป็นอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลายเนาะรักเขาเอง
ใช่ใช่ใช่ผิดที่เรา
เออผิดที่เรา
ใจอะไรในตัวป๋า
ไม่นะ
ลีลาเยอะ
จริงกับป๋าลีลาเยอะเหรอ
คนที่จะเป็นสามีได้ ที่เราต้องอยู่กับเขานอนกับเขามีลูกกับเขาเนี่ยก็เราทำไมต้องรักก็เพราะว่าเขาเป็นสามีเราถ้าเขาเป็นไม่ใช่สามีเราเราก็จะไปรักคนอื่นก็ไม่ได้ไงดีไม่ดีก็ต้องรักไปนั่นแหละ
ลูกๆอยากจะบอกอะไรกับพ่อกับแม่บ้างดีกว่า
นะ
อาจจะทอฟฟี่ก่อน
ก็
พูดไม่ต้องมาบอกตรงนี้ก็ได้
ต้องบอก
ต้องบอก
ป๋าไม่ต้องเขินหรอกนะ
ไม่เขินด้วยมันทุเรศไง
นี่มันรายการทีวี
เป็นบางรายการนะเป็นบางรายการได้บอกรักเรื่องหอมแก้มบางทีทุเรศทุเรศ
ไม่ใช่ป๋าที่เมื่อก่อนหนูไปออกรายการป๋าป๋ายังพูดเปิดรายการสองชั่วโมงหนูยังยืนรอมาแล้วเลย แกอยากจะพูดอะไรแกก็พูดจริง
ใช่อันนี้ต้องให้เราพูดบ้างรายการเรา
พูดดิก็พูดไปไง
อ่ะให้น้องพูดบ้าง
จริงๆนึกไม่ไม่ไม่ทันได้นึกอะไรค่ะก็เลยจะบอกว่าเออหนูรักพ่อแล้วก็จริงใจกับพ่อ หนูจริงใจกับพ่อแล้วก็อยากให้พ่อเชื่อมั่นในตัวหนู
แต่
คือพ่อไม่เชื่อมั่นในตัวเรา
ใจไม่จริงใจกับ
ด้วยความที่บางครั้งการเป็นเด็กอะค่ะพ่อเขาอาจจะมองว่าเราตัดสินใจอะไรยังไง อะไรเงี้ยหนูก็อยากจะให้พ่อมองว่า หนูก็เริ่มโตแล้วก็อยากให้พ่อมั่นใจในตัวหนูมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นห่วงพ่อแล้วก็รักพ่อ
หอมพ่อหน่อยสิหอมพ่อหน่อย อ่ะมาถึงแองจี้
ลูกชายใช่ไหม
ลูกชาย
ลูกชายใช่ไหม
น้องไทยน้องไทยยังไง
ก็ไม่ต้องห่วงไอ้ที่พ่อบอกว่าจะฝากไว้ก็เดี๋ยวผมว่าขยายตลาดเอาให้อย่างที่พ่อภูมิใจอะไร
วางตลาด
แน่นอนเพราะว่าผมผมแล้วผมเรียนมาด้านการตลาดก็จะวางตลาดให้มันกระจายออกไปทั่วประเทศให้ให้เนี่ยมันเป็นชื่อดังที่สุดใน
เราจะขายทั่วยุโรป
เป็นไปได้พ่อเป็นไปได้
ส่งทางเรือเพราะว่ามันถูกกว่า
มีชื่อหรือยังมีชื่อมีชื่อหรือยัง
เปียขั้นเทพ
เปียขั้นเทพเดี๋ยวพอมีชื่อก็เป็นเคล็ดอีกมีชื่อเสร็จก็ระเนระนาดทุกที
ดูดวงหน่อย
มันไม่ได้มันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย
ป๋าวันนี้มีอะไรอยากจะบอกคนที่เขาเป็นห่วงป๋าให้กำลังใจป๋าวันนี้แห่กันมาเต็มร้านเลย
ไม่มีไม่มีฮะ
เราไม่มีว่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก คือคือไม่ต้องห่วงชีวิตมนุษย์มันไปได้ทุกคนนะฮะมันเป็นไปได้ตลอดมันมันไม่มีใครที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกไม่ใช่ว่าแต่ป๋านะคนอื่นก็เหมือนกันฉะนั้นเราไม่ต้องไปบ่นไปท้อไปแล้วหรอกคือพูดไปบ่นยังไงมึงก็ต้องทำเอางี้ว่ะไม่ต้องไปพูด
ตรงเนี้ย
เอาสู้ไปแล้วมันได้ดีจะก็มันก็จะได้เองถ้ามันไม่ได้ดีมันก็ก็ไปอีกเรื่อยๆจนกว่ามันจะไปเรื่อย
ๆณวันนี้ถ้าเกิดคนอยากทานคนอยากกินทำยังไงโทรศัพท์มาสั่ง
ใส่ปากเคี้ยว
หยิบใส่ปากเคี้ยวเขาว่า
เขาอยากจะมาซื้อ
โทรสั่ง Facebook ก็ได้ครับ
ที่ไหนที่ไหนคะ
หรือ
ว่าจะเป็นเบอร์เบอร์ท็อฟฟี่ก็ได้ค่ะ
เขาบอกเขาโทรมาจีบนะ
โทรมาสั่งได้
สั่งได้
เบอร์อะไรฮะ
จีบหลังไมค์
ศูนย์เก้าสี่ค่ะสี่หนึ่งหกหนึ่งห้าห้าค่ะ
สองเบอร์
ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่เนาะจะได้มีเขา
เอาอะไรเอาอะไรมาให้ล่ะ
หนูเอาอะไรมาลูก
ตังตัง
แม่แม่
อะไรอ่ะ
หมื่นสาม
อะไรอีกอ่ะ
เอาเคลียร์บิลเคลียร์บิล
เคลียร์บิลเคลียร์บิล
อ้าวไหนบอกไม่ได้รักกันแล้วทำไมมาเคลียร์บิลอ่ะมาดูแลอะไรเนี่ย
เคลียร์บิลระหว่างรายการ
ไม่เดี๋ยวก่อนป๋าเคลียร์ให้รู้เรื่องนะไหนบอกแยกกันอยู่แล้วอะไรเนี่ยไหนบอกแยกกันทำไมให้เขาเขาไปดูแลเรื่องเงินน่ะ
กูก็มาดูแต่อยู่ในสายตากูอยู่
คุมอยู่
ดีแล้ว
โอเควันนี้ขอบคุณก่อนดีใจด้วยที่พี่จุ๋มกลับวันนี้ดีใจที่พี่จุ๋มกลับมาอยู่กับป๋ามาดูแลป๋า
มาดูแลกันเนาะ
ถามเขาว่าเขาดีใจเปล่า
เขาอาจจะไม่ดีใจ
คือไม่ต้องมาดูแลหรอกมึงก็อยู่ไปตามมึงแล้วกันกูก็จะไปไหนเรื่องกูเหมือนกันไม่ชอบแบบมายุ่งมาวุ่นวายมาก
ขอบคุณพี่จุ๋มมากขอบคุณคุณไทยขอบคุณท็อฟฟี่และที่สำคัญ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
มีเจ้าของร้านไม่ใช่ไม่ใช่ป๋าหรอกมันมีมี
มีเจ้าของร้าน
มีพี่ของมันอีกมาดูแลอยู่
อ๋อ
พี่ของมันอันนั้นเมียคนก่อน
ใครอยากจะมาทานร้าน
มีหลายเมียคนหล่อ
อาหารของป๋าเทพมาได้ที่ตรงไหนนะอยู่นี่
หล่อเลยนิสัยดี
ที่ไหนนะ
ตั้งหลักมาจากสนพุทธมณฑลแล้วเลี้ยวขวามาทางบางเลนเจ็ดกิโลเมตรกิโลเมตรถึงนี่เลย
เจ็ดกิโลเมตร
ไฟมา
ขอบคุณป๋ามากๆครับ
มาขอบคุณอีกแล้ว
อีกกี่ฤดูจะฝนหนาวก็ไม่เหงาใจ เป็นฤดูที่มีสองเราอีกกี่วันที่ล่วงเลยก็คงไม่มีใครต้องหนาวใจอีกต่อไป แค่เราได้เคียงข้างกันอยู่เหมือนเดิม
ตีท้ายครัว